สวัสดีค่ะ วันนี้กิจกรรมอะไรคะ
วันนี้นะคะก็มาถ่ายแบบนะคะ เพื่อใช้ในงานประชาสัมพันธ์งานแห่เทียนที่วัดเทพธิดารามค่ะ
ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยวน้องคนแรกนะคะ มีตำแหน่งอะไรคะวันนี้
ค่ะก็ฟ้านะคะ รองอันดับ 3 นางสาวไทยประจำปี 2566 แล้วก็เป็นนางสาวไทยนะคะ ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาปี 2566 ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะน้องคนนี้ล่ะคะ
สวัสดีค่ะ แฮมมี่นะคะเข้าประกวดมิสแกรนด์นครปฐม 2025 ค่ะ
ค่ะอีกท่านหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ เชอแตมนะคะ เป็นนักแสดงอิสระค่ะ
ค่ะน้องคนนี้ล่ะคะ
หนูตาค่ะ
หนูนานะคะลูก
สวัสดีค่ะแมนค่ะ
ค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่มาร่วมบุญกับทางวัดเทพธิดารามและเพจอัปสรสุดาเทพนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานน้องๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ